อลังการมากสาวเจ้าของสวนทุเรียนระยองหอบกุหลาบแดง 100,000 ดอกแก้บนท้าวเวสสุวรรณตะบองทองหลังสมหวังขายทุเรียน 100,000 กิโลกรัมหมดเกลี้ยง วันที่ 14 มิถุนายน 66 ที่วัดสมานรัตนาราม ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา คุณผึ้งเจ้าของสวนทุเรียนเมืองระยองอายุ 35 ปีเดินทางนำดอกกุหลาบสดสีแดงจำนวน 100,000 ดอกมาไหว้แก้บนต่อท้าวเวสสุวรรณตะบองทอง คุณผึ้งเปิดเผยว่าตนเองมีสวนทุเรียนที่จังหวัดระยองกว่า 30 ไร่ ซึ่งก่อนหน้านี้ประสบปัญหาพืชผลเสียหายและราคาทุเรียนตกต่ำ จากนั้นได้เดินทางมายังวัดสมานรัตนาราม และมาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณตะบองทอง ขอให้ทุเรียนในสวนของตนเองขายได้มากขึ้น ซึ่งหลังจากบนบานขอพรไปแล้วก็ได้ดังใจหวัง สวนของตนขายทุเรียนได้กว่า 100,000 กิโลกรัม จึงเดินทางมาแก้บน